สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูเนตร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องแม่เหล็กและแรงแม่เหล็กนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะจากภาพ นักเรียนคิดว่าเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วนะคะ หรือที่ใช้ทำโครงสร้างบ้านต่างๆ จัดเป็นแม่เหล็กหรือไม่เพราะอะไรคะ ถ้านักเรียนไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กและแม่เหล็กกันนะคะ อ่าสำหรับวัตถุประสงค์ในคาบนี้นะคะ นักเรียนนะคะสามารถระบุสังเกตอธิบายลักษณะและคุณสมบัติของแม่เหล็ก
ที่แตกต่างจากวัตถุอื่นได้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแม่เหล็กกันนะคะ แม่เหล็กนะคะคือวัตถุชนิดหนึ่งนะคะที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้ แม่เหล็กนะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้นะคะหนึ่งคือแม่เหล็กธรรมชาตินะคะ หรือที่เรียกว่าแมกนีไทต์นะคะ แหล่งที่พบแร่แม่เหล็กในประเทศไทยนะคะ ได้แก่จังหวัดลพบุรีนะคะ นครสวรรค์ เลย ชลบุรี ระยอง กระบี่ และนครศรีธรรมราชนี่เองสองนะคะคือแม่เหล็กประดิษฐ์ค่ะ มีรูปร่างนะคะ หลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ เช่น แม่เหล็กรูปตัวยูนะคะ แม่เหล็กแบบแท่งนะคะ แม่เหล็กรูปวงแหวน และแม่เหล็กรูปเกือกม้าค่ะสำหรับสารแม่เหล็กนะคะ คือวัตถุนะคะที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นั่นเอง วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กนะคะ ได้แก่พวกโลหะบางชนิด เช่น เหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์นะคะ ได้แก่พวกน็อต ตะปู คลิปหนีบกระดาษนะคะ และกุญแจรถเป็นต้นค่ะ ส่วนวัตถุนะคะที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กอย่างเช่น ไม้ แก้ว ยาง กระดาษ และโลหะบางชนิด อย่างเช่น ทองแดง สังกะสี เงิน และอลูมิเนียมนะคะ จะไม่ได้เป็นสารแม่เหล็ก ต่อมานะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแรงของแม่เหล็ก ซึ่งแม่เหล็กนะคะ ประกอบไปด้วยสองขั้ว นั่นก็คือขั้วเหนือนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ภาษาอังกฤษเป็นตัว เอ็น ใหญ่นะคะ ส่วน ขั้วที่สองนะคะคือขั้วใต้ค่ะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว S นะคะแม่เหล็กนะคะจะมีแรงแม่เหล็กอยู่โดยรอบแท่งแม่เหล็กซึ่งตำแหน่งปลายแท่งแม่เหล็กนะคะจะมีอำนาจแม่เหล็กสูงสุดและจะลดน้อยลงเมื่อเข้ามาจนถึงจุดกึ่งกลางแม่เหล็กโดยแรงแม่เหล็กนะคะจะวิ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ จากคำบรรยายนี้นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาดูจากรูปภาพนี้กันนะคะนักเรียน จากรูปภาพนะคะจะเห็นได้ว่าแท่งแม่เหล็กนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีตัว N นะคะจะเป็นสีแดงนั่นก็คือขั้วเหนือนั่นเองส่วน S นะคะจะเป็นสีน้ำเงินนั่นก็คือขั้วใต้จะเห็นได้ว่าลูกศรนะคะมีทิศทางออกจากขั้วเหนือนะคะตรงนี้นะคะและเข้าไปยังขั้วใต้ตรงนี้นะถ้านักเรียนดูตามลูกศรนะคะจะเห็นได้ว่ามีทิศทางออกจากขั้วเหนือตรงนี้นะคะเข้ามายังทิศใต้ด้านนี้นะคะก็จะมีการออกจากขั้วเหนือนะคะไปยังขั้วใต้เหมือนกันค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กที่เป็นแท่งหรือว่าแม่เหล็กที่เป็นรูปตัวยูนะคะก็จะมีทิศทางเหมือนกันนั่นก็คือแรงแม่เหล็กนะคะจะออกทางทิศเหนือนะคะไปยังทิศใต้นั่นเองค่ะอ่ะต่อมานะคะเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแรงระหว่างแม่เหล็กกันนะคะซึ่งแม่เหล็กแต่ละแท่งนะคะจะมีแรงที่กระทำต่อกันโดยอาจจะเกิดการดึงดูดกันหรือว่าผลักกันได้นะคะดังภาพเราจะมาดูด้านซ้ายกันก่อนนะคะเมื่อวางแผ่นแม่เหล็กนะคะขั้วต่างกันไว้ใกล้กันเรามาดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากภาพแรกนะคะนำไปเข้าใกล้กันโดยขั้วเหนือใช่ไหมคะจะมีขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะเข้าใกล้กันจะเห็นได้ว่ามันทำไมคะดึงดูดกันนั่นเองนะคะต่อมาถ้าเราเอาขั้วใต้ไปไว้ฝ่ายนี้และขั้วเหนือมาไว้ฝ่ายนี้นะคะเมื่อเรานำมาเข้าใกล้กันจะเกิดอะไรขึ้นขั้วใต้และขั้วเหนือนะคะก็จะทำการดึงดูดกันเหมือนเดิมนะคะจะเห็นได้ว่าขั้วเป็นไงคะต่างกันดึงดูดกันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพด้านขวามือกันบ้างนะคะนักเรียนเมื่อเรานำขั้วเหมือนกันนะคะมาวางใกล้กันจะเกิดอะไรขึ้นจากภาพนะคะเป็นขั้วเหนือและขั้วเหนือนะคะปรากฏว่าผลักกันใช่ไหมคะเกิดการผลักกันนั่นเองและถ้าหากเรานำขั้วใต้กับขั้วใต้มาเข้าใกล้กันจะเกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ขั้วใต้กับขั้วใต้นะคะ ก็จะเกิดแรงผลักกันเหมือนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าขั้วที่เหมือนกันเป็นไงคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นขั้วเหนือกับขั้วเหนือหรือขั้วใต้กับขั้วใต้ ถ้าเจอขั้วเหมือนกันจะทำให้เกิดการผลักกันนั่นเองค่ะ สำหรับประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ มนุษย์นะคะจะนำประโยชน์จากคุณสมบัติของแม่เหล็กมาประดิษฐ์เป็นของเล่นและของใช้ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จากภาพนี้นะคะ เป็นภาพตู้เย็นนะคะนักเรียน โดยการใช้แม่เหล็กนะคะมาติดที่ประตูตู้เย็น เพื่อทำให้ประตูตู้เย็นนะคะปิดสนิทขึ้น และป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจากตู้เย็นนั่นเอง ต่อมาจากภาพภาพนี้นะคะ มีการติดแผ่นแม่เหล็กนะคะไว้ที่ผนังของห้องครัว แล้วนำเครื่องครัวนะคะ ที่เป็นสารแม่เหล็กนะคะ มาดูดติด กับแม่เหล็กเพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนั่นเอง ต่อมานะคะ นักเรียนเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่า หรือว่าเคยเล่นหรือเปล่าคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เป็นของเล่นนะคะของเด็กๆ เป็นการนำแม่เหล็กนะคะมาทำของเล่นโดยการติดแม่เหล็กนะคะไว้ที่ปลายคันเบ็ด โดยให้ดึงดูดกับรางที่มีแผ่นแม่เหล็กนะคะติดอยู่นั่นเอง อ่ะ ต่อมานะคะ ภาพนี้คือภาพเข็มทิศค่ะนักเรียน เราจะใช้แม่เหล็กนะคะมาทำเข็มที่อยู่ในเข็มทิศเพื่อใช้หาทิศทางนั่นเอง ซึ่งจะเหมาะ กับคนนะคะที่ออกไปเดินป่าต่างๆนะคะ จะใช้เข็มทิศนะคะในการหาทิศทางนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้นะคะจากที่ได้เรียนกันในคาบนี้ นั่นก็คือแม่เหล็กนะคะสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน นั่นก็คือแม่เหล็กธรรมชาติหรือที่เรียกว่าแมกนีไทต์นะคะ แหล่งที่พบแม่เหล็กนี้นะคะในประเทศไทยได้แก่จังหวัดลพบุรี นครสวรรค์นะคะ จังหวัดเลย จังหวัดชลบุรี กระบี่ และนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนแม่เหล็กที่นำมาประดิษฐ์นะคะ มีรูปร่างหลากหลายรูปแบบด้วยกัน อย่างเช่น แม่เหล็กรูปตัว ยู แม่เหล็กแบบแท่งนะคะ แม่เหล็กแบบ รูปวงแหวน และแม่เหล็กรูปเกือกม้าค่ะ สำหรับแม่เหล็กนะคะ จะมีขั้วด้วยกันทั้งหมดสองขั้ว นั่นก็คือขั้วเหนือใช้สัญลักษณ์ N ขั้วใต้ใช้สัญลักษณ์ S นะคะ แม่เหล็กแต่ละแท่งนะคะ จะมีแรงที่กระทำต่อกัน โดยอาจจะเกิดแรงดึงดูดหรือว่าแรง ผลักกันดังนี้นะคะ จากภาพเมื่อแท่งแม่เหล็กนะคะ มีขั้วที่แตกต่างกันจะเกิด แรงดึงดูดกันนะคะ ส่วน แท่งแม่เหล็กนะคะ ที่มีขั้วเดียวกันนะคะ จะส่งผลให้เกิดการผลักกันนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะที่คุณครูได้มีการถามก่อนเข้าเรียนว่าเหล็กนะคะที่ใช้ทำประตูรั้วหรือว่าใช้ทำโครงสร้างบ้านจัดว่าเป็นแม่เหล็กใช่หรือไม่เพราะอะไร ใช่หรือไม่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ เหล็กนะคะที่ใช้ทำประตูรั้วหรือว่าใช้ทำโครงสร้างบ้านนะคะ ไม่ใช่แม่เหล็กค่ะ แต่เป็นสารแม่เหล็ก เพราะว่าแม่เหล็กนะคะสามารถดึงดูดเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือว่าใช้ทำโครงสร้างบ้านได้นะคะ ซึ่งวัตถุที่เป็นแม่เหล็กนะคะสามารถดึงดูดได้ เราจะเรียก ว่าสารแม่เหล็กนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะจากกันนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมในหนังสือเรียนนะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบสอง และหน้าที่ เก้าสิบสี่ ค่ะ ถ้านักเรียนนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มส่งงานวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ